เก็บป้าว่าพวกเราอะ
ปากดีนะป้า ฉันจะได้ถอนหงอกคนแก่วันนี้แหละ
ป้าเปลี่ยนไปขับรถซาเล้งดีกว่ามั้งเพราะมันน่าจะเหมาะกับคนอย่างป้าดี
อย่าให้รถหรูต้องมาโดนคนต่ำๆให้เสียราคาเลยนะป้า
น้องดาววีคิดสมาย
จะเข้ามาคุยเองเลยเหรอครับ ใช่ครับ โปรเจกต์20 ล้าน จะดีเหรอครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสบริษัทเรานะคะหยกสัญญาค่ะว่าจะไม่ทำให้บริษัทของคุณปีเตอร์ผิดหวังแน่นอน
โอเคครับ เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
เขายอมให้บริษัทเราเข้าไปเสนองานแล้วใช่ปะ
ใช่ ฉันตื่นเต้นมากเลยอะแก
แบบนี้ถ้าบริษัทเราปิดดีลได้แบบนี้เราก็ได้กำไรก้อนโตเลยสิโย
แน่นอนอยู่แล้วสิ โอกาสมาถึงแล้วทั้งที ขอแค่เอาชนะอีกบริษัทหนึ่งที่มาแข่งก็พอ
โอ๊ยอย่าไปห่วงพวกมันเลยแกก็รู้ว่าไม่มีบริษัทหน้าไหนมาแข่งกับพวกเราได้
นั่นสิเนาะ เอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรดี
ไปพวกเราไปกันเถอะเดี๋ยวจะเลทนัดคุณปีเตอร์
ไปสิ
ค่ะบอส หนูถึงแล้วค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โห นั่นต้องเป็นบริษัท CVM แน่เลยอะแก ใหญ่โต OR สมคำล่ำลือจริงๆด้วย
ฉันอยากเจอคุณปีเตอร์ใจจะขาดแล้วเนี่ย
ไป
แก ขาฉันเปิดหมดเลยอะ
ฉันก็เหมือนกัน หือขับรถหรูตั้งแพงคอยดูนะฉันจะเรียกค่าเสียหายให้เข็ดเลย
มันเข้าไปจอดที่บริษัท CVM ด้วย เรารีบไปกันเถอะ
คอยดูนะฉันจะเรียกค่าเสียหายสัก100,000
มันไปนู่นแล้วนะทอง รีบตามไปเร็ว
ไปไปไป
นี่แก หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกนั่นแหละ
ขับรถภาษาอะไร เนื้อตัวฉันเปื้อนไปหมด
ฉันขอโทษด้วยนะ พอดีฉันรีบน่ะ
ว่าแต่แกเป็นแม่บ้านเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะป้าทำงานอยู่ที่นี่
ตายแล้วยายหยก ทีแรกฉันเห็นขับรถหรู ฉันก็นึกว่าจะเป็นผู้บริหาร ไม่ก็คนใหญ่คนโตที่ไหน แต่ดันมาเป็นแม่บ้านต๊อกต่อย
ตอนแรกฉันก็เห็นว่าขับรถหรูเลยกะว่าจะเรียกค่าเสียหายสักหน่อย แต่ดูไปดูมาสภาพอย่างป้า ไม่น่าจะมีปัญญาหาเงินมาชดใช้ แรงงานหลักร้อย แต่ขับรถหลักล้าน ที่ไหนได้ก็แค่แม่บ้านขับรถหรูให้เจ้านาย
พวกหนูเข้าใจผิดแล้วนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่รถของเจ้านายป้า แต่เป็นรถของป้าเอง
โอ้ยป้า เงินเดือนถึง15,000หรือยัง ถึงกล้ามาพูดแบบนี้อ่ะ
ฉันว่าแม่บ้านอย่างป้า ต้องทำงานอีกสัก2-3 ชาติ ถึงจะได้ล้ออะไหล่สักเส้นหนึ่งของรถหรูคันนี้
ป้า ลดราคา3 ล้านนะ ไม่ใช่300เขาไม่มีผ่อนหรอกนะ เดือนละ2,000ตลอดชีวิตน่ะ
ฉันว่าป้าเปลี่ยนไปขับรถซาเล้งดีกว่ามั้ง เพราะมันน่าจะเหมาะกับคนอย่างป้าดี
อย่าให้รถหรูต้องมาโดนคนต่ำๆให้เสียราคาเลยนะป้า
ป้าว่าคนที่โชว์พฤติกรรมต่ำๆก็มีแต่พวกที่ชอบดูถูกคนอื่น อย่างพวกเธอนี่แหละ
ปากดีนักนะป้า ฉันจะได้ถอนหงอกคนแก่วันนี้แหละ
พวกเธอเลิกรังแกคนอื่นเขาได้แล้ว
ยายลูกหมู แกมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าวันนี้แกก็มาเสนองานเหมือนกัน
แค่มาเสนองานก็พอ ไม่ต้องเข้ามาเสนอหน้า ทำตัวเป็นคนดีช่วยคนอื่น
ก็พวกเธอทำกับคุณป้าเขาเกินไป จะให้ฉันยืนเฉยได้ยังไง พวกเธอมีจิตสำนึกกันหรือเปล่า
มี แต่ไม่ใช้ มีอะไรไหม
เอาหน่ะโยกถึงยังไงบริษัทปลายแถวอย่างมันก็ไม่ได้งานหรอก ยืนทะเลาะกับมันไป ก็มีแต่ทำให้พวกเราเสียเวลาเปล่า
ถ้าแกไม่ได้งานนี้แล้วเกิดตกงานขึ้นมา แกก็มาสมัครเป็นแม่บ้านที่นี่สิ ป้าเขาจะได้มีเพื่อน <laughs> ลองสิ
เว้ยเกะกะ
เป็นไรไหมคะคุณป้า ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ
ป้าไม่เป็นอะไร ขอบใจหนูมากนะ
ถ้าอย่างนั้นหนูไปเสนองานก่อนนะคะ
โชคดีนะหนู
ขอบคุณนะคะป้า
ขอบคุณมากนะครับ ผมประทับใจงานของบริษัทคุณมากเลย เตรียมข้อมูลกันมาดีมากๆ ผมขอชื่นชมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ส่วนของคุณลูกหมูก็ดีนะครับ แต่ยังมีบางจุดที่ต้องปรับอยู่นิดหน่อย
อย่าไปเข้มงวดกับบริษัทที่ไม่มีคุณภาพเลยค่ะ
ใช่ค่ะ บริษัทไม่มีคุณภาพยังไง พนักงานก็ไม่มีคุณภาพตามนั้นแหละค่ะ
มีหน้าล่ะ ไปแข่งขายงานที่ไหน ก็แพ้ให้กับบริษัทอื่นทุกที
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ทั้งสองบริษัททำได้ดีมากๆในวันนี้ ก็แค่สูสีกันนิดหน่อย ก็เท่านั้นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นเราทำสัญญากันเลยไหมคะ เพราะว่าน่าจะรู้ผลแล้ว
อ๋อ คนที่ตัดสินใจไม่ใช่ผมหรอกครับ
ถ้าไม่ใช่คุณปีเตอร์ แล้วจะเป็นใครล่ะคะ
ฉันเอง
หยิบป้าแม่บ้าน ใครใช้ให้แกขึ้นมาบนนี้
นั่นสิ เป็นแค่คนขับรถของท่านประธาน มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินผู้ฉัน
ก็สิทธิ์ของแม่ประธานบริษัทไงครับ
แม่ของท่านประธาน แล้วทำไมแม่ของท่านประธานถึงไปใส่ชุดแม่บ้านล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ งั้นเหรอ ลูกชายของแม่บริหารงานใหญ่ได้แล้ว แต่โปรเจกต์สำคัญขนาดนี้ แม่ก็อยากรู้ว่าคนที่จะมาร่วมงานกับบริษัทเราเป็นคนยังไง ไม่เป็นไร งั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่เอง
ทั้งหมดนี้เป็นบททดสอบแล้วคะเนี่ย
ใช่ แล้วมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าพวกคุณสองคนเป็นคนยังไง
พวกหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำพฤติกรรมล่วงเกินคุณท่านนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าพวกเรารู้ว่าเป็นแม่ของท่านประธานคงจะไม่เสียมารยาทหรอกค่ะ
ผิดแล้วล่ะ ฉันทำเพราะต้องการ คนที่มีมารยาทเมตตาอารีต่อทุกคน โดยไม่สำคัญว่าเขาเป็นใครทำอาชีพอะไร พวกเธอก็ควรจะปฏิบัติกับเขาอย่างเท่าเทียมกันทุกคน เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน แล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่างานของพวกเราดีกว่าอีกนะคะ
จำไว้นะ งานมันปรับปรุงแก้ไขกันได้ แต่จิตสำนึกมันแก้กันยาก รีบออกไปได้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะพวกเราไปก็ได้ค่ะ
หยกแบบนี้เราจะโดนไล่ออกไหมอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รีบไปเถอะ
พวกเราต้องสวยแน่ๆเลยหยก
โอ๊ยเอาเพื่อนฉันก็กินด้วย
หยกหยกด้วยสิ
ยินดีด้วยนะ ฉันพร้อมจะเซ็นสัญญากับบริษัทเธอแล้ว
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสบริษัทหนู
นี่แหละผลของการทำความดี มันจะทำให้หนูได้ดี
จากคนที่เคยชอบดาวมหาลัยอย่างฉัน แต่ตอนนี้ลดตัวลงมาคว้า สาวโรงงานกระจอกกระจอกเป็นแฟน
พวกเธอหยุดเถอะ เก็บปากไว้พูดแต่สิ่งดีๆบ้าง
ฉันไม่หยุด ปากของฉัน มันมีไว้ดูถูก มันมีไว้ด้อยค่า คนกระจอกอย่างแก
เฮ้ยว่าวันนี้เราต้องไปคุยงานที่โรงงานไหนนะ ฉันลืมอ่ะ
ก็ LKT Factory ไง โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมอ่ะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว
นั่นแหละ
ไปไปไป เฮ้ย
อะไรของแกเยฟ้า
ตาขวาฉันก็ตก ขวาร้ายซ้ายดี ฉันว่าเราต้องเจอเรื่องไม่ดีแน่เลยอะ
อุ้ยทำไมดี โอ้ยยายฟ้า ตีปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ แกนี่พูดจาไม่เป็นมงคลเลยสำหรับพวกเราต้องขวาดีซ้ายดีเท่านั้น เข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้ว
ไป รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวคุณหยกรอ จ้า ไป
อืม แล้ววันนี้โรงงานเลิกกี่โมงอะ
ก็เลิกเวลาปกตินั่นแหละเดียว ถามทำไมหรอ
เปล่าถามเฉย
โอเค งั้นไปทำงานแล้วนะ
เฮ้ยนั่นมันไอมาเดี่ยวนี่วะ คนที่มันเคยเอาช็อกโกแลตมาสารภาพรักแกไง แกจำได้ไหม
จำได้สิ ทำไมฉันจะจำมันไม่ได้ ก็วันนั้นฉันยังเอาของที่มันให้ปาใส่หน้ามันอยู่เลย ไปฟ้า เราเข้าไปทักทายมันกันหน่อย
ไงจ้ามาเดี่ยว สบายดีไหมเอ่ย
ๆฟ้าว้า เราสบายดี แล้วพวกเธอล่ะ สบายดีกันหรือเปล่า
สบายสิ สบายดีมากด้วย
อ๋อ ดีแล้ว ฉันเห็นเธอมีชีวิตที่ดี ฉันก็ยินดีด้วย
อุ๊ยว่าเดี๋ยวพูดเหมือนยังอะไรอาวรณ์แกอยู่เลยอะ แกนี่ฮอตไม่เปลี่ยนเลยนะเพื่อน
ไม่ใช่นะฟ้า ฉันพูดแบบเพื่อนหวังดีกับเพื่อนเฉยๆ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับวาแล้วแหละ เพราะตอนนี้ฉันมีแฟนแล้ว
มีแฟนยี่สาวโรงงานคนเมื่อกี้น่ะเหรอ ฟ้า ฉันขำอ่ะ
ขำอะไรเหรอวะ
ก็ขำที่คนแถวนี้มันรสนิยมต่ำลงนะสิ จากคนที่เคยชอบดาวมหาลัยอย่างฉัน แต่ตอนนี้ลดตัวลงมาคว้า สาวโรงงานกระจอกกระจอกเป็นแฟน เดี๋ยวว่ามันแปลกไหมฟ้า
สงสัยมันเห็นอะไรใกล้ๆ ก็คว้าไว้ก่อนละมั้ง
นี่ พวกเธอพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องอายหรอกไม่ต้องอาย เราก็ไม่ต้องกลัวนะ ว่าพวกฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะพวกฉันบอกอยู่แล้ว
มาเดี่ยวคนกระจอก มาเดี่ยวคนกระจอก
มาเดี่ยวคนกระจอก มาเดี่ยวคนกระจอก กระจอกอ่ะ
พวกเธอหยุดเถอะ เก็บปากไว้พูดแต่สิ่งดีๆบ้าง ไม่ใช่เอามาพูดจาถากถางดูถูกคนอื่นแบบนี้
ไม่ ฉันไม่หยุด ปากของฉัน มันมีไว้ดูถูก มันมีไว้ด้อยค่า คนกระจอกอย่างแก แล้วพอฉันกดแกให้ต่ำลงได้แล้ว ฉัน ก็จะเหยียบแกให้จมดิน
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะเพื่อนฉัน
นี่ ฉันว่าพวกเธอเป็นหนักกันแล้วนะ แต่ก่อนนิสัยเสียยังไง โตมาก็นิสัยเสียเหมือนเดิม ดีแล้วที่วันนั้นฉันจีบเธอไม่ติด ถ้าได้ผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นแฟน ชีวิตฉันพังแน่
นี่แก
หยุดนะวะ ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิง ดูๆไป พวกเธอก็เหมือนจะครบ 32 นะ แต่ขาดสมอง ก็เลยคิดไม่ได้ ว่าไม่ควรทำแบบนี้กับคนอื่น
มันว่าพวกเราไม่มีสมองอะวะ
นี่แก คอยดูนะ ถ้าฉันได้ร่วมงานกับคุณหยกเมื่อไหร่ ฉันจะไล่สาวโรงงานแฟนแกออก
ไปเถอะวะสายแล้ว ไว้เจอมันค่อยเช็คบิลทีหลัง
ขอบคุณคุณหยกมากเลยนะคะ ที่รับพิจารณางานของเรา
ยังไงถ้าได้คำตอบอย่าลืมติดต่อพวกเรามานะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ ว่ามีเรื่องจะขออะไรคุณหยกนิดนึงอะค่ะ
อะไรเหรอคะคุณวา
ว่าอยากขอให้คุณหยกไล่สาวโรงงานคนหนึ่งออกนะคะ
สาวโรงงานคนไหนเหรอคะ
คนนี้แหละค่ะ ไล่เลย ไล่มันออกเลยค่ะ
ไล่หนูออกทำไมคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ผิดสิ เมื่อเช้า เธอพลอดรักกับแฟนหน้าโรงงานคุณหยก
ใช่ค่ะ พวกเรากลัวว่าโรงงานของคุณหยกจะดูไม่ดี ไล่ออกไปเลยนะคะ
จริงเหรอวัน
ไม่ใช่นะคะคุณหยก ไม่จริงค่ะ
มันโกหกค่ะคุณหยก แฟนมันเป็นคนรู้จักเก่าของพวกเรา ทำไมเราจะจำไม่ได้ ใช่ไหมฟ้า
ใช่ค่ะ
นี่ไงคะคุณหยกมันมาพอดีเลย
แหม ช่างกล้าเสนอหน้าเข้ามานะ ดูสิคะคุณหยกแม่สาวโรงงานนี่มันให้แฟนมันเข้ามาด้วยค่ะ
มันชักจะเอาใหญ่แล้วนะคะคุณหยก
กระจอกไม่เจียมตัวให้รปภมาลากแฟนมันออกไปเลยค่ะ
เขาไม่ใช่แฟนวันหรอกค่ะ
คุณหยกว่าอะไรนะคะไม่ใช่แฟนเยนี่ เราจะเป็นแฟนใคร
เดี๋ยว เขาเป็นแฟนของฉันเอง
ได้แหละ
วัน
อ้าวคุณหยก มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอพักเที่ยงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
พอดีว่าฉันจะให้เธอไปเอาของที่แฟนฉันให้หน่อยนะ ฉันต้องรีบไปประชุม
แฟนคุณหยก แฟนคุณหยกนี่ใครเหรอคะ วันรู้จักหรือเปล่า
รู้จักสิ ก็เดี๋ยวเพื่อนเธอไง
เอ้า คุณหยกคบกับมาเดี่ยวเหรอคะเนี่ย วันเพิ่งรู้ ได้ค่ะ เดี๋ยววันไปเอาให้
จ้ะ ขอบใจนะ เออ ฝากบอกเขาว่าตอนเย็นมาหาฉันที่โรงงานอีกรอบด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไปแล้ว
ไปเป็นแฟนกันตอนไหนนะ ต้องแซวมันสักหน่อยนะ แฟนคุณหยก
พวกคุณนี่นะ ปั้นน้ำเป็นตัวเก่งกันจริงๆ
ขอโทษค่ะคุณหยกพวกเราไม่รู้ว่ามันเดี่ยวมันจะเป็นแฟนของคุณหยกใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกคุณนิสัยแบบนี้ ฉันคงต้องคิดใหม่แล้ว ว่าฉันจะรับพิจารณางานของพวกคุณดีหรือเปล่า
โย ผมว่าไม่ต้องคิดแล้วล่ะ คนพวกนี้ไม่สมควรที่จะได้รับโอกาสจากโรงงานของคุณ
ค่ะคุณ เชิญพวกคุณออกไปจากโรงงานของฉันได้แล้วค่ะ และต่อไปนี้ก็อย่ามาเหยียบที่นี่อีกนะคะ เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับ
ลองคิดดูอีกทีนะคะคุณหยก
นั่นสิคะคุณหยกมันความคิดแค่นิดเดียวเองนะคะ ใช่ค่ะ
พวกเธอทำตัวเอง
ออกไปค่ะ
ไปก็ได้ค่ะ ไอ้ฟ้าไอ้คนที่มันกระจอกกว่าฉัน มันได้ดีกว่าฉันได้ยังไงฉันไม่รู้ พวกนี้นี่หาว่าเรามีแฟนได้ยังไง คนเขาโสด
เป็นอะไรมากไหมคุณโดนอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมโอเค